ครับก็ขอทักทายทุกท่านสำหรับ ชาวราศีกันนั้นทุกท่านที่ผ่านมา หรือว่า เลื่อนเข้ามาเจอช่องของเรา วันนี้เราก็จะมาชี้แนะแนวทางให้ความสว่างไสว เพื่อเป็นแนวทางในการรับฟัง ดวงชะตาราศีของท่าน ที่ผ่านมานั้นในช่วงของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้น เราก็ได้บทเรียนกันมา ทั้งมีความสมหวังและมีความผิดหวัง ดีบ้างไม่ดีบ้างปะปนกันมาเปรียบเสมือนสายน้ำ ที่ไหลขึ้นไหลลงเราก็เปรียบเหมือนขอนไม้ สุดแท้แต่ กระแสน้ำจะพาไปทางทิศไหน ฉันใดก็ฉันนั้นเราก็เปรียบเหมือนชีวิตของคนเรา จะอยู่ด้วยบุญนำพาวาสนาหนุนส่ง จะขับเคลื่อนนำพาให้ดวงชะตาราศีของเรานั้น ได้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ถ้าปางก่อนนั้นเราเคยทำดีไว้เคยช่วยเหลือหรือว่า ช่วยสัตว์ต่างๆที่อยู่ในใน ร่วมโลกกับเรานั้น ชีวิตนี้เราก็จะ ได้นำพาให้ประสบกับความสำเร็จและความเจริญรุ่งเรือง ต่อไปด้วยดี เราจะมาเริ่มกันที่ ชาวราศีกันนั้น ทุกท่านก็นับว่าภายในช่วงนี้ก็ถือว่า ดวงชะตาของท่านนั้นมาแรงโดยเฉพาะในเรื่องโชคลาภและการเงิน สิ่งที่ผ่านมาที่เคยติดขัด ทำอะไรก็มี แต่ความผิดหวังนั้น แต่ต่อจากนี้ไปก็ จะทำอะไรก็จะมีผลดี จะดีแบบส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ชาวราศีกันนั้นจะมีข่าวดี ในเรื่องการเงิน การเงินนั้นก็จะค่อยๆดีขึ้นมาเรื่อยๆถ้าหากว่าท่านทำการค้าขายหรือ ทำธุรกิจ ก็จะมีเงินหมุนเวียนเข้าออกอยู่เสมอ จะมีรายรับมากกว่ารายจ่าย จะมีเงินหมุนเวียนอยู่ตลอด การใช้การสอยนั้นก็จะคล่องตัว ชาวราศีกันนั้นในช่วงนี้ ก็จะมีข่าวดีเกี่ยวกับการงานเข้ามาอีกด้วย การงานที่ท่านทำนั้นก็จะมีความราบรื่น มีความสำเร็จที่ดีและจะส่งผลให้ ถึงการเงินก็ดีด้วย ชาวราศีกันนั้น เป็นราศีที่โดดเด่นในช่วงของปีนี้หรือว่าเป็นช่วงของปลายปี จะมีข่าวดีรวมถึงในด้านโชคลาภ ใครที่ชอบลงทุนอะไร รวมถึงในด้านการเสี่ยงโชคนั้น ก็จะ มีบ้างในช่วงนี้โชคก็จะอยู่ใกล้ตัว ของเรานี่เองถ้าหากว่าเราอยากได้เป็นตัวเลขก็ให้ดูบ้านเลขที่หรือว่าทะเบียนรถ หรือว่าอายุของตัวเราก็ได้ นี่แหละเขาเรียกว่าโชคใกล้ตัว บางท่าน หรือว่าบางครั้งก็จะมีโอกาสที่จะได้จับเงินก้อน ก่อนสิ้นปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้ถ้าหากว่าคุณมีโอกาสได้เงินมา ก็ขอเตือนคุณไว้บ้างว่าให้ทำบุญ ทำทานเพื่อเสริมดวงชะตาของคุณให้แข็งแกร่งต่อไป ในช่วงนี้ชาวราศีกันนั้น ถ้าหากว่าท่านจะออกเดินทาง ก็ขอให้ตรวจสอบยวดยานพาหนะให้ดีเพื่อความปลอดภัยในตัวของท่าน ชาวราศีกันนั้นในช่วงนี้ต้องหมั่นดูแล ในด้านสุขภาพของคุณบ้าง ดูแลอย่างต่อเนื่องเพื่อ เผื่อภายในช่วงต่อไปหรือว่าในช่วงปลายปีนี้ อาจจะดี แต่เรื่องการเงินเท่านั้น อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องการงาน จึงขอเตือนให้ชาวราศีกันนั้น คอยระมัดระวังในด้านสุขภาพไว้บ้าง ให้มันดูแลให้ดี อาจจะมีการเจ็บป่วยลงได้ชาวราศีกันนั้น ในด้านของความรักช่วงนี้ คนที่มีคู่อยู่แล้วช่วงนี้ก็จะดูเหินห่างกัน เพราะว่าในช่วงนี้ท่านมีงานที่จะต้องออกเดินทางไปต่างจังหวัดอาจจะไปกันหลายวัน แต่ก็ไม่ช้าท่านก็จะได้กลับมาเหมือนเดิม สำหรับคนที่ยังเป็นโสดนั้นจะเจอเนื้อคู่ภายในสิ้นเดือนนี้หรือว่าสิ้นปีนี้ อาจจะเจอกันในงานกินเลี้ยงหรืองานเที่ยวปีใหม่ก็อาจจะเป็นไปได้ จะเป็นคนรักที่แท้จริงของชีวิตคุณ ทุกอย่างนี้ก็ เป็นการดูดวงชะตาราศีของชาวราศีกัน ถ้าหากว่า คลิปนี้มีประโยชน์ก็ขอให้ท่านช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อติดตามกันต่อไปถ้าหากว่าผมมีคลิปใหม่ๆก็จะมาลงให้ท่าน ได้รับฟังกันอีกต่อไปครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ